ได้ overall 7.5 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่าสริตาทองสุขมากนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่า Rita หนูกับคุณแม่เนี่ยก็ช่วยกันหาโรงเรียนที่จะมาเรียน IELTS นะคะ ก็มาเจอที่ New Cambridge ค่ะ เพราะว่ามีเวลาที่ตรงกับนักเรียนเวลาเลิกเรียน แล้วก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ค่ะ สะดวกดี ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันค่ะว่าเราจะได้ไม่เท่าคนที่เรียน onsite หรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีปัญหาในส่วนนั้นนะคะ เพราะว่านอกจากที่มันจะสะดวกแล้วเนี่ย การที่มีฟีเจอร์ของ breakout room มันก็จะทำให้เราสามารถแชร์ความรู้แชร์ perspective ของเรากับหลาย ๆ คนได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น แถมยังไม่มี noise เข้ามาในตอนที่เรากำลังพูดหรือว่ากำลัง discuss ด้วยค่ะ อาจารย์ที่ New Cambridge นะคะ friendly มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็ให้โอกาสคนที่มาเรียนเนี่ยได้ discuss กัน ได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันและกัน เช่นใน part speaking หรือว่า part writing ค่ะ จากที่ไปสอบมาแล้วนะคะ ก็ได้คะแนนมากกว่าที่คาดหวังไว้ค่ะ ได้ overall 7.5 ค่ะ
New Cambridge. New possibilities.